มาดูวิธีการปรับตั้งโช้คหลัง Dream นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้มีไว้ทำอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับครอบโช้คหลัง Dream รุ่นนี้จะเป็นงานโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับโช้คนะครับ ซึ่งเป็นการปรับโช้คด้วยมือนะครับ เราจะปรับตอนไหน ปรับตอนไหนแบบไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราขับขี่ 1 คนนะครับ จะเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เป็นรูปเหมือนกับรูปผู้หญิงนะครับ แล้วถ้าเกิดซ้อน 2 คนเราก็ปรับนะครับ สามารถมีรูป 2 คนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ทำขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ เวลาเราจะซ้อน2นะฮะในการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราสามารถที่จะซ้อนได้เลย แล้วปรับตำแหน่งที่เป็น 2 คนแบบนี้ แล้วปรับทั้ง 2 ด้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขับขี่คนเดียวนะครับ เราก็สามารถปรับได้กลับคืนมานะครับ เป็นปรับ 1 คนที่จะเป็นรูปสัญลักษณ์รูป 1 คนแบบนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ลองไปทำตามดูนะครับ ก็จะถนอมโช้คได้นะครับสำหรับงาน Dream ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลายๆ รุ่นจะเป็นการปรับอยู่ด้านล่าง หรือบางรุ่นที่ออกมาใหม่ ยังไม่มีปรับนะครับ ถูกใจฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ